เอ้ยสวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับอยู่กับผมนะครับ Bossa พาเพลินนั่นเองนะ ก็ถ้าถามว่าวันนี้เนี่ยเราเปิดมาด้วยฉากนี้ ผมมั่นใจว่าทุกคนรู้ครับว่า วันนี้เราจะมาคุยกับเรื่องอะไรนะครับ ใช่ครับวันนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่อง สัตว์ทะเลอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้พระเอกของเรานะครับ ก็จะเป็นตัวของ นี่แหละครับปลาฉลามครีบเงิน เราไปดูกันเถอะครับว่าสภาพมันเป็นยังไง อยู่ยังไง กินยังไง ไปดูกันเลย โอเคครับ เราจะมาเริ่มจากตัวของชื่อมันเลยนะ ชื่อไทยนะครับ จะมีชื่อว่าปลาฉลามครีบเงินครับ ชื่ออื่นนะจะมีชื่อว่าปลาฉลามครีบขาว ส่วนชื่ออังกฤษนะครับ จะมีชื่อว่า Silvertip shark ครับ ประมาณนี้เลย เรามาเริ่มที่ลักษณะที่1กันเลยครับ ลักษณะที่1นะครับ จะงอยปากยาว เมื่อมองจากด้านบนเนี่ยจะมีลักษณะโค้งมน ลักษณะที่2นะครับ ลำตัวเพรียวคล้ายกระสวย ลักษณะที่3นะครับ ปลายครีบหลัง ปลายครีบหู และปลายแผ่นหางด้านบน และด้านล่างสีขาวเนี่ย มันจะมีประมาณนี้นะครับ ทั้งหมดนะโอเค ลักษณะที่4ลำตัวด้านบนสีขาวสีเทาเข้มนะครับ ลักษณะที่5แผ่นหางบนใหญ่กว่าแผ่นหางล่างนะครับ ลักษณะที่6นะครับ ปากเนี่ยเป็นรูปพระจันทร์เป็นรูปพระจันทร์เสี้ยวนะครับ อยู่ค่อนไปทางด้านล่าง ถ้าเกิดใครเคยอ่านหนังสือเกี่ยวกับฉลาม เขาน่าจะเคยเขียนไว้นะครับว่าตัวของมันเนี่ยยาวถึง300เซนติเมตรเลยนะครับน่ะโอเค ลักษณะทั่วไปนะครับ ฉลามตัวนี้นะครับจะมีรูปร่างเหมาะสมในการล่าเหยื่อแทบทุกรูปแบบนะครับ ลำตัวเหมาะสำหรับการว่ายน้ำอยู่กลางน้ำหรือใกล้พื้นดินนะหรือใกล้พื้นทรายนะครับ หรือครีบหูเนี่ยมีช่องเปิดเหงือก5ช่องครีบหลัง2อันครีบหลังอันที่1ขนาดใหญ่สูงขึ้นมาเห็นเป็นกระโดงเด่นชัดนะครับ ครีบหางแบบ ครีบหางแบบ heterocercal นะครับเป็นแผ่นหางบนใหญ่กว่าแผ่นหางด้านล่างนะปลายครีบหูและปลายครีบหาง แหลมลำตัวสีเทาลำตัวด้านบนมีสีเข้มกว่าลำตัวด้านล่าง ส่วนเรื่องการแพร่กระจายของมันนะครับก็จะมีการพบในทะเลเขตร้อนตั้งแต่ละติจูดที่ 18 องศาเหนือถึง 30 องศาใต้ บริเวณฝั่งตะวันตกของมหาสมุทรอินเดียฝั่งตะวันตกและหมู่เกาะกลาง มหาสมุทรแปซิฟิกในประเทศไทยพบปลาชนิดนี้ได้บ้าง นะครับในหมู่เกาะห่างฝั่งด้านทะเลอันดามันเช่นหินกองและเกาะสตอกนะครับหรือว่าเกาะสตอกขออภัยนะครับอ่านผิดนะ หมู่เกาะสุรินทร์หินสันหลาม หมู่เกาะซิมิลันหินม่วงหินแดงในฝั่งอ่าวไทยมีรายงานจากเกาะเต่าและเกาะโลสินปัจจุบันไม่มีรายงานการพบเห็นโอเคนะครับต่อไปก็จะเป็นสถานภาพนะก็จะพบเห็นได้ค่อนข้างยากในระดับหนึ่งนะครับหรือว่ายากมากเลยนะเป็นปลาที่กินเบ็ดง่ายจึงเหลือปริมาณน้อยมากนะครับในทะเลไทยนะ แล้วก็นิเวศวิทยานะครับผู้ล่าขนาดใหญ่อาหารหลักนะครับได้แก่สัตว์ที่อาศัยอยู่ตามหน้าดินเช่นปลากระเบนฉลามที่มีขนาดเล็กกว่า หมึกทะเล และสัตว์กลางน้ำเช่น ปลาโอ ปลาบิน ออกหากินตั้งแต่กลางวันและกลางคืน แต่ส่วนใหญ่จะออกล่าในช่วงแสงสลัวนะครับ ตอนกลางวันมักจะอยู่ในที่ลึก สามารถอดอาหารติดต่อกันได้เป็นระยะเวลานานหลายวัน ออกลูกเป็นตัวครั้งละ 5-6 ตัวนะครับ นี่ก็คือทั้งหมดของเจ้าปลาฉลามครีบเงิน หรือว่า Silvertip Shark ครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดติดตามนะครับ วันนี้ไปกันครับ บ๊ายบาย